ผมว่าทุกคนเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเบื้องหลังราคาที่แข่งขันกันอย่างดุเดือดของรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนเนี่ย BYD ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆนะครับที่เข้ามาเล่นสงครามราคานี้ และเมื่อพูดถึง BYD นะครับ พวกเขาก็ทำ Vertical Integration ควบคุมทุกอย่างแบบเบ็ดเสร็จ แต่สื่อส่วนใหญ่เนี่ยมักจะพูดถึงเฉพาะฝั่งของ Blade แบตเตอรี่ของพวกเขานะครับที่เป็นนวัตกรรมขั้นเทพ ที่ถือได้ว่าทำราคาแล้วก็มีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าคู่แข่ง แต่มันยังมีอีก part หนึ่งนะครับที่ผมว่าไม่ค่อยมีคนพูดถึงสักเท่าไหร่ของรถยนต์ไฟฟ้านั่นก็คือ Power Electronic Module มันเป็นกล่องดำเล็กๆที่อยู่เบื้องหลังในการปฏิวัติรถยนต์ไฟฟ้าอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ และเรื่องที่น่าสนใจก็คือ เป็นเวลาหลายสิบปีที่ค่ายรถยนต์เกือบทุกเจ้าบนโลก ตั้งแต่ค่ายยุโรปไปจนถึงอเมริกา ต่างก็ซื้อเจ้ากล่องสำคัญนี้จากบริษัทผู้เชี่ยวชาญไม่กี่แห่งในยุโรปและญี่ปุ่น แต่มีเพียงบริษัทเดียวเท่านั้นนะครับที่เลือกเดินในเส้นทางที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือ BYD วันนี้จะมาเจาะลึกกันในเรื่องนี้นะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับผมดนทลาดลจากดดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Talk วันนี้จะมาพูดถึงอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ แต่วันนี้มาพูดถึงเรื่องหนึ่งผมว่าหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้มาก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าพูดถึงแบรนด์รถยนต์อย่าง BYD พวกเขาก็มักจะถูกมองว่าเชี่ยวชาญโดยเฉพาะเทคโนโลยีผลิตแบตเตอรี่ที่สามารถแข่งขันในตลาดได้นะครับทำให้รถยนต์ของพวกเขาเนี่ยสามารถกดราคาได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งนะครับ แน่นอนนะครับว่ามันมีอีก part หนึ่งที่สำคัญมากๆ และไม่ค่อยมีสื่อไหนพูดถึงนะครับ นั่นก็คือ part ของ Power Electronics Module ซึ่งก็ถือว่าเป็น part สำคัญ part หนึ่ง ส่วนนี้เนี่ยมันเป็นกล่องที่ประกอบไปด้วยชิปด้วยนะครับ และที่สำคัญ BYD ก็เลือกเส้นทางที่แตกต่างจากแบรนด์คู่แข่งอื่นๆ พวกเขาสร้างทุกอย่างขึ้นมาเองกับมือนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจภาพรวมของอุตสาหกรรมยานยนต์กันก่อนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยโลกนี้จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ฝั่งที่ชัดเจนก็คือ ค่ายรถยนต์กับบริษัทชิป ค่ายรถอย่าง Volkswagen Ford General Motors พวกเขามองตัวเองว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบประกอบและทำการตลาดรถยนต์ ส่วนชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนอย่างเซมิคอนดักเตอร์หรือชิป พวกเขาจะซื้อจากบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรง อย่างเช่น Infineon จากเยอรมนี หรือ เอส ที Microelectronics จากสวิสอิตาลี ซึ่งเป็นเหมือนยักษ์ใหญ่ในวงการนี้มานานแล้วนะครับ วิธีการแบบนี้เนี่ยมันถูกเรียกว่า horizontal integration หรือการบูรณาการแนวนอน ก็คือแต่ละคนทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุด ซึ่งมันก็ make sense มากๆนะครับ เพราะการสร้างโรงงานผลิตชิป หรือที่เรียกว่า Fab เนี่ยมันต้องใช้เงินลงทุนมหาศาล และความรู้ความเชี่ยวชาญมันคนละเรื่องกับการทำรถเลย สู้ไปซื้อจากเจ้าตลาดที่มีนวัตกรรมที่ล้ำสมัยและผลิตได้ในราคาที่ถูกกว่า ซึ่งนี่คือตรรกะที่ทุกคนในอุตสาหกรรมนี้ยึดถือมานานหลายทศวรรษจนกระทั่งบริษัทอย่าง BYD ก้าวเข้ามานะครับ เรื่องราวของ BYD เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่พวกเขาไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นบริษัทรถยนต์ BYD ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยนักเคมีหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปีที่ชื่อว่า Wang Chuanfu เป้าหมายแรกของเขาเนี่ยไม่ใช่การสร้างรถนะครับ แต่คือการทำแบตเตอรี่แบบชาร์จไฟได้ กลยุทธ์ในช่วงแรกของเขาก็คือการทำ reverse engineering หรือการทำวิศวกรรมย้อนกลับแบตเตอรี่ของประเทศญี่ปุ่น แล้วหาวิธีผลิตมันขึ้นมาใหม่โดยใช้แรงงานคนแทนเครื่องจักรอัตโนมัติราคาแพง ทำให้ได้แบตเตอรี่ในราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งหลายเท่าตัว จุดนี้นี่เองนะครับคือจุดที่สร้าง ดี เอ็น เอ ของบริษัทขึ้นมา นั่นก็คือความเชื่อที่ว่าถ้าอยากจะคุมเกมได้ต้องคุมชิ้นส่วนที่สำคัญและมีมูลค่าสูงสุดให้ได้ และแล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงในปี สองพันสาม BYD ทำให้นักลงทุนช็อกกันทั้งวงการนะครับ โดยการประกาศเข้าซื้อกิจการบริษัทรถยนต์ของรัฐที่กำลังจะเจ๊ง หลายคนคงคิดว่าพวกเขาจะทำรถยนต์สันดาปธรรมดาธรรมดา แต่เปล่าเลยนะครับ เป้าหมายของหวังฉวนฟูคือต้องการสร้างรถยนต์ไฟฟ้ามาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ และสิ่งที่บ้าบิ่นกว่านั้นมันก็ตามมาติดๆเพียงแค่ปีเดียวหลังจากการซื้อบริษัทรถในปี สองพันสี่ BYD ก็ได้ก่อตั้งบริษัทย่อยที่ชื่อว่า BYD Semiconductor ขึ้นมา และในปี สองพันห้า ก็เปิดแผนกวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างชิปที่สำคัญที่สุดสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ที่เรียกว่า IGBT ด้วยตัวเอง ซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นแนวคิดที่บ้ามากๆนะครับ เพราะว่าย้อนกลับมาในยุคนั้นนะครับ ยังไม่มีใครมองเห็นอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าเลยซะด้วยซ้ำ การกระทำของ BYD ในตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับการเอาเงินไปละลายทิ้งเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่านี่คือการฉีกทุกกฎเกณฑ์ของอุตสาหกรรม มันเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ที่ไม่มีใครเข้าใจ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย BYD ก็เดินหน้าเต็มกำลังนะครับ ในปี สองพันแปด พวกเขาถึงกับไปซื้อโรงงานผลิตชิปที่ชื่อว่า Sinomos เพื่อให้สามารถผลิตได้เองแบบครบวงจร และในปี สองพันเก้า ชิป IGBT เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ที่พัฒนาขึ้นเองตัวแรกมันก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า IGBT มันสำคัญยังไง ให้ลองนึกภาพนะครับว่ามันคือสวิตช์ไฟฟ้าอัจฉริยะความเร็วสูงและทนทานมากๆ แบตเตอรี่ในรถยนต์ EV เนี่ยจะจ่ายไฟออกมาเป็นกระแสตรงหรือกระแส ดี ซี นะครับ แต่มอเตอร์ที่ใช้หมุนล้อเนี่ยต้องการกระแสสลับหรือ เอ ซี เจ้า IGBT นี่แหละนะครับที่ทำหน้าที่สับเปลี่ยนกระแสไฟ ดี ซี เป็น เอ ซี ด้วยความเร็วหลายพันครั้งต่อวินาที เพื่อควบคุมความเร็วและแรงบิดของมอเตอร์ได้อย่างแม่นยำ ทำให้รถไฟฟ้าเนี่ยเร่งได้เรียบและทันใจอย่างที่เราได้สัมผัสกัน มันคือหัวใจของระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าอย่างแท้จริง ซึ่งตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปี แผนกเซมิคอนดักเตอร์ของ BYD เป็นเหมือนโครงการลับที่ซ่อนอยู่ภายในบริษัท ใช้เงินทุนมหาศาลและแทบไม่มีใครข้างนอกมองเห็นคุณค่าของมันเลยนะครับ ในขณะที่ค่ายรถอื่นๆเนี่ยกำลังพัฒนารถยนต์ของตัวเองอย่างมีความสุขโดยการสั่งชิปจากซัพพลายเออร์ BYD กลับกำลังสู้รบอย่างโดดเดี่ยวในสงครามที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเอง จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โลกมันก็ได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ demand supply อย่างรุนแรงนะครับ มันได้จุดชนวนวิกฤตที่เรียกว่าการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลกตอนนั้นเนี่ยเป็นข่าวใหญ่มากๆนะครับ อุตสาหกรรมรถยนต์ทั้งระบบแทบจะเป็นอัมพาต ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่เนี่ยต้องหยุดสายการผลิต เพราะพวกเขาไม่มีชิป เราเห็นได้ว่ายุคนั้นเนี่ยโอ้โหรถขาดตลาดเป็นอย่างมากนะครับ ใครจองรถก็ต้องรอกันนานมากๆ Volkswagen ต้องลดกำลังการผลิตลงไปกว่า สองล้านสามแสนคันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยอดขายในจีนซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่สุดของพวกเขาก็ดิ่งลงเหว General Motors ก็เผชิญชะตากรรมไม่ต่างกันนะครับ โรงงานทั่วโลกต้องหยุดชะงัก ซึ่งนี่คือฝันร้ายของทุกบริษัทเลยก็ว่าได้ แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังล้มระเนระนาดนะครับ BYD ตอนนั้นเนี่ยกลับวิ่งฉิวเลย เพราะการเดิมพันที่ยาวนานและโดดเดี่ยวมาตลอด สิบ กว่าปี มันได้แปลสภาพมาเป็นสุดยอดอาวุธในทันทีนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ทุกคนเจ็บหนัก ยอดขายรถยนต์พลังงานใหม่ของ BYD เนี่ยกลับพุ่งทะยานเกือบ หกแสน คัน แต่ก็ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงน้ำจิ้มนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่วิกฤตมันก็ยังคงอยู่ ยอดขายของ BYD ทะลุ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น คัน เติบโตขึ้นถึง สองร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตลาดทั่วโลกโตแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทที่เคยถูกมองว่าบ้าบิ่นตอนนี้เนี่ยกลายเป็นอัจฉริยะที่มองการไกลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งพลังที่แท้จริงของกลยุทธ์ BYD ไม่ใช่แค่การมีชิปใช้นะครับ แต่มันคือความยืดหยุ่นที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ ให้ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ สมมุติค่ายรถอย่าง Volkswagen ออกแบบระบบควบคุมทั้งระบบมาเพื่อใช้กับชิป IGBT จากบริษัท Infineon โดยเฉพาะ พอ Infineon ไม่มีของให้ สายการผลิตก็ต้องหยุดทันที จะไปเอาชิปจากเจ้าอื่นมาเสียบแทนมันก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะมันไม่พอดีกันทั้งขนาดและระบบไฟฟ้า การจะออกแบบและทดสอบระบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ใช้กับชิปตัวใหม่ได้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีๆ แต่สำหรับ BYD มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ วิศวกรฝ่ายรถยนต์กับวิศวกรฝ่ายเซมิคอนดักเตอร์ของพวกเขาเนี่ยนั่งคุยกันได้ทันที เช่นบอกว่าโอ้โหตอนนี้ชิปโมเดล A มันขาดตลาด แต่มันก็มีโมเดล B เหลืออยู่เยอะ คุณสมบัติอาจจะต่างกันนิดหน่อย ฝ่ายรถยนต์ก็สามารถปรับดีไซน์ของโมดูลให้เข้ากับชิปตัว B ได้อย่างรวดเร็ว นี่คือความคล่องตัวที่เกิดขึ้นจากการควบคุมทุกอย่างไว้ในมือของตัวเอง แต่ในขณะที่ BYD กำลังประกาศชัยชนะในสมรภูมิซิลิคอน IGBT สนามรบแห่งใหม่มันก็ได้ถือกำเนิดขึ้นนะครับ มันคือสมรภูมิของวัสดุแห่งอนาคตที่ชื่อว่า Silicon Carbide หรือ SiC SiC คือวัสดุเซมิคอนดักเตอร์รุ่นอัปเกรด พูดง่ายๆก็คือมันทนความร้อนและแรงดันไฟฟ้าได้สูงกว่าซิลิคอนเดิมๆเป็นอย่างมาก และที่สำคัญมันสูญเสียพลังงานน้อยกว่ากันเยอะ ประโยชน์ของมันสำหรับรถยนต์ EV มี สาม ข้อหลักๆก็คือ หนึ่ง ประหยัดขึ้น มันช่วยลดการสูญเสียพลังงานได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่ารถจะวิ่งได้ไกลขึ้น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแบตเตอรี่ขนาดเท่าเดิม สอง ก็คือมันชาร์จได้เร็วขึ้น นี่คือกุญแจสำคัญที่ทำให้สร้างระบบแบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์ได้ ซึ่งจะทำให้การชาร์จเร็วแบบสุดๆ จนเติมไฟได้หลายร้อยกิโลเมตร ในเวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาที มันกลายเป็นจริง สาม ก็คือมันเล็กลงและเบาลง อุปกรณ์ที่ทำจาก SiC จะมีขนาดเล็กและเบาลง ช่วยลดน้ำหนักโดยรวมของรถและเพิ่มพื้นที่ในการออกแบบ ซึ่งปัญหาก็คือการผลิต SiC เนี่ยมันยากและแพงกว่าซิลิคอนแบบเดิมหลายเท่าตัว และเจ้าตลาดในปัจจุบันเนี่ยก็คือบริษัทอย่าง เอส ที Microelectronics Wolfspeed และ Rohm ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์เจ้าเดียวกับที่ขายของให้กับคู่แข่งตัวฉกาจของ BYD อย่าง Tesla นั่นเอง คำถามคือ BYD จะทำยังไงนะครับ จะยอมกลับไปพึ่งซัพพลายเออร์ภายนอกเหมือนคนอื่น หรือจะเดิมพันครั้งใหญ่อีกครั้ง คำตอบของ BYD เนี่ยมันชัดเจนมากๆนะครับ พวกเขาเลือกที่จะสร้างมันขึ้นมาเองอีกครั้ง BYD กำลังทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อสร้าง supply chain SiC ครบวงจรของตัวเอง ตั้งแต่โรงงานในเช่าชิง หนิงโป ไปจนถึงฐานทัพหลักที่เซินเจิ้น ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่การลงทุนเพื่อความได้เปรียบทางเทคโนโลยีนะครับ แต่ว่ามันคือการป้องกันความเสี่ยงครั้งสำคัญ เพราะถ้า BYD ต้องไปต่อคิวซื้อชิป SiC จากซัพพลายเออร์เจ้าเดียวกับ Tesla ข้อได้เปรียบที่พวกเขาสร้างมาทั้งหมดเนี่ยมันก็จะหายไปในทันทีนะครับ และที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือ หากเกิดวิกฤตขาดแคลนอีกครั้งซัพพลายเออร์อาจจะเลือกส่งของให้ลูกค้ารายใหญ่จากชาติตะวันตกก่อน การสร้างโรงงานของตัวเองจึงเป็นเหมือนการซื้อประกันเพื่อความอยู่รอดในระยะยาวนั่นเอง แน่นอนว่ากลยุทธ์แบบนี้เนี่ยมันแพงมหาศาลนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ปีเดียวเนี่ย BYD ใช้เงินไปกับการวิจัยและพัฒนาสูงถึง ห้าหมื่นสี่พันสองร้อย ล้านหยวน หรือประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่ากำไรสุทธิทั้งปีของบริษัทซะอีก และเรื่องนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นชัดเจนตอนที่ BYD เคยมีแผนจะนำบริษัทลูกอย่าง BYD Semiconductor เข้าตลาดหุ้นหรือการทำ ไอ พี โอ นะครับ แต่สุดท้ายก็ล้มเลิกแผนไปอย่างกระทันหัน เหตุผลก็คือการเข้าตลาดหุ้นเนี่ยจะสร้างแรงกดดันจากนักลงทุนที่ต้องการเห็นกำไรระยะสั้นในทุกไตรมาส ซึ่งมันขัดแย้งกับการลงทุนระยะยาวใน SiC ที่ต้องใช้เงินมหาศาลและจะเห็นผลในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า Wang Chuanfu เลือกที่จะเก็บบริษัทไว้กับตัว เพื่อให้เขาสามารถเดินหน้าตามวิสัยทัศน์ระยะยาวได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องแคร์เสียงวิจารณ์จากตลาด สิ่งนี้เนี่ยมันก็จะช่วยสร้างวงจรที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันขึ้นมานะครับ ฝ่ายรถยนต์เป็นตลาดขนาดใหญ่ที่การันตียอดขายให้กับฝ่ายชิปทำให้ฝ่ายชิปมีเงินไปวิจัยและพัฒนาต่อ ในขณะเดียวกันฝ่ายชิปก็ผลิตชิ้นส่วนที่ออกแบบมาโดยเฉพาะและมีราคาถูกให้ฝ่ายรถยนต์ทำให้รถของ BYD มีความได้เปรียบที่คู่แข่งลอกเลียนแบบไม่ได้เลย และก้าวต่อไปที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือตอนนี้ BYD Semiconductor ไม่ได้ผลิตชิปเพื่อใช้เองอย่างเดียวแล้วนะครับ แต่เริ่มขายชิปให้กับบริษัทอื่นด้วย นี่คือการเปลี่ยนสถานะจากอาวุธลับมาเป็นผู้เล่นในตลาดอย่างเต็มตัว การทำแบบนี้ไม่เพียงแต่สร้างรายได้ใหม่นะครับ แต่ยังเป็นการบังคับให้ตัวเองต้องแข่งขันกับเจ้าตลาดระดับโลกอยู่เสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้เทคโนโลยีของตัวเองเนี่ยล้าหลัง เพราะฉะนั้นเรื่องราวของ BYD เนี่ยมันคือภาพสะท้อนของสงครามครั้งใหญ่ระหว่าง สอง ปรัชญาในอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ ระหว่างโมเดลการจ้างผู้เชี่ยวชาญทำที่ทุกคนเคยเชื่อมั่นกับโมเดลการควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเองของ BYD ซึ่งวิกฤตขาดแคลนชิปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันก็ได้พิสูจน์แล้วว่าการเดิมพันของพวกเขาในยุคของซิลิคอนนั้นมันถูกต้องอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ แต่คำถามสุดท้ายที่ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ก็คือ พวกเขาจะสามารถทำซ้ำความสำเร็จนี้ได้อีกครั้งในยุคของ Silicon Carbide ที่กำลังจะมาถึงได้หรือไม่ คำตอบของคำถามนี้เนี่ยไม่เพียงแต่จะกำหนดอนาคตของ BYD นะครับ แต่ยังอาจจะเขียนนิยามใหม่ของวิธีการสร้างรถยนต์สำหรับคนทั้งโลกไปตลอดกาลเลยก็ว่าได้นั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของธุรกิจชิปของ BYD ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Asia Nometti Nikkei Bloomberg Reuters ซี เอ็น อี วี Post และ Behind Asia สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ